รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุยกันวันเสาร์สนับสนุนโดย King Power เข้าใจนักเดินทาง โทร หนึ่งหกสามหนึ่ง ดี เอ็ม Home Design Your Life with Us และ Our Home Made สุขุมวิท สี่สิบเก้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกันวันเสาร์ค่ะ คุณก๊อตคะ
ค่ะ
ช่วงนี้คุณมีแผนการใช้เงินหรือว่า
อืม
แผนการลงทุนทางการเงินบ้างไหมคะ
ก็คิดคิดไว้อยู่นะคะ เพราะว่าเผื่ออนาคตในระยะยาวค่ะ
ค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ บางท่านนะคะอาจจะลงทุนในหุ้นนะคะ หรือว่าในตลาดตราสารหนี้หรือว่ากองทุนรวมค่ะ แต่ว่าบางท่านอาจจะไม่ได้มีการ
ค่ะ
plan ไว้เลย เพราะว่ามองว่าเป็นเรื่องของความเสี่ยงแล้วก็เข้าใจยาก
อืม
แต่วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
มาทำความรู้จักนะคะทำความเข้าใจเกี่ยวกับการลงทุนให้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรียนรู้ในการรับมือกับศัตรูทางการเงินนะคะ
อืม
ที่คอยกัดกินฝันแล้วก็ทำลายเป้าหมายของเรานะคะ กับที่นี่
ค่ะ
Investory พิพิธภัณฑ์เรียนรู้การลงทุนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ที่นี่เขาจะมีฮีโร่คอยช่วยเราด้วยนะคะคุณผู้ชม
ในชีวิตประจำวันเราต่างก็มีศัตรูทางการเงินรายล้อมอยู่รอบตัวเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเกิดจากการจับจ่ายใช้สอยโดยไม่ยั้งคิด การเป็นหนี้บัตรเครดิต หรือภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ หลายคนอาจไม่รู้ตัว บางคนอาจคิดว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ทว่าศัตรูทางการเงินก็เป็นเสมือนศัตรูที่คอยขัดขวางและทำลายเป้าหมายในชีวิต ดังนั้นหนทางที่จะรอดพ้นจากศัตรูทางการเงินได้ จึงจำเป็นจะต้องมีการวางแผนการออมและการลงทุนที่ถูกต้อง พิพิธภัณฑ์เรียนรู้การลงทุน Investory ที่อยู่ชั้นใต้ดินของอาคารสำนักงานตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแห่งนี้ จึงเป็นเสมือนโลกจำลองการลงทุน ผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัยในรูปแบบสื่อมัลติมิเดีย เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ เข้าใจ และรู้จักการวางแผนการออม การลงทุนในรูปแบบต่างๆได้ โดยมีเซตฮีโร่เหล่าฮีโร่ที่จะมาช่วยกำจัด Money Monster หรือศัตรูทางการเงินเหล่านี้ได้
ที่เนี่ยเราถือว่าเราเป็นศูนย์กลางของเรื่องของตลาดทุนแล้วเราก็
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากจะเป็นศูนย์กลางทางด้านตลาดทุนที่เป็นเรื่องของการซื้อขายหลักทรัพย์แล้วเนี่ย
อืม
เราก็อยากให้ที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้เรื่องของการลงทุนด้วยนะคะก็
อื ม
ค่ะ
เลยเราก็เลยเนรมิตพื้นที่ชั้นใต้ดิน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นทั้งห้องสมุดมารวย แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือพิพิธภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เรียนรู้การลงทุนแห่งนี้เพื่อทำให้เยาวชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้มีโอกาสที่จะมา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทำความรู้จักกับเรื่องของการเงินเรื่องของการลงทุน
ค่ะ
แล้วก็รู้จักวิธีการวางแผนแล้วก็เอาชนะศัตรูทางการเงิน
ค่ะ อันนี้นี่ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เรียนรู้การลงทุนแห่งแรกของไทยเลยหรือเปล่าคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องบอกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์เรียนรู้การลงทุนแห่งแรก แล้วก็เ
ค่ะ
ค่ะ
ป็นในรูปแบบใหม่ด้วยก็คือเป็นรูปแบบ Discovery Museum นะคะ
อืมเป็นยัง
ค่ะ
ก็คือเอ่อเราไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ที่เป็นการจัดแสดงวัตถุสิ่งของ
ไงคะ อ๋อ
แล้วก็เป็นแต่เราเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ทำให้คนเนี่ยมา
ค่ะ
interactive กับชุดนิทรรศการ
ได้ด้วยอ๋อ
ค่ะ จะเป็นเหมือนมัลติมีเดียอะไรอย่างนี้
นะคะ ใช่ก็เราก็มีสื่อมัลติมีเดียหลากหลาย แล้วเราก็มีเรื่องของโปรแกรมเรื่องของเกม
ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆ ที่ทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยได้มี interaction กับ ตัวชุดนิทรรศการ แล้วก็ทุกทุกคนที่เข้ามาเนี่ยจะถูก customize เรื่องราวตาม
อื ม
ตัวเองจริงๆนะคะ
อื ม นั่นหมายความว่ากำลังจะสอนในเรื่องที่เข้าใจยากต้องบอกงี้ต้องบอกงี้นะคะเรื่องบางเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเป็นเรื่องเข้าใจยากเหมือนกันจะกำลังหาวิธีสอนให้คนที่เข้ามาเข้าใจได้ง่ายขึ้น
ให้เข้าใจ ค่ะ ใช่ค่ะ
โดย interactive กับเขา
ใช่ หรือว่าการสร้าง
อืม
story ขึ้นมาอย่างเรื่องของ
ค่ะ
Money Monster อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เพื่อให้คนรู้สึกว่าเออมันใกล้ตัวมากขึ้นนะคะ
อืม
ก็มีตัวละครอย่าง Money Monster แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเนี่ยเราก็จะเจอตัวละครแบบฮีโร่
ค่ะ อ๋อ
ที่จะมาช่วยเป็นโค้ชเราในการทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็รู้จักวิธีวางแผนการเงิน
ค่ะ นั่นหมายความว่าเราไม่ลงทุนอย่างเดียวดายถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
<laughs> เราจะมีตัวช่วยถูกไหมคะที่นี่แบ่งเป็นกี่โซนยังไงบ้างเจ๊คะ
ค่ะ เอ่อเราแบ่งออกเป็นสามโซนนะคะโซนแรกที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือโซนที่เป็นเรื่องของพลาซ่าก็จะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
จุดเอ่ออย่างเป็นที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือมีกระทิงนะคะซึ่งซึ่งเป็น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
สัญลักษณ์หนึ่งของเราเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีเรื่องของ
ค่ะ
shop นะคะ แล้วก็มีจุด
ค่ะ
information นะคะด้านในเข้าไปเนี่ยเราก็จะมีส่วนที่เป็นชุดนิทรรศการหลักนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมีอีกโซนหนึ่งโซนสุดท้ายก็จะเป็น hall ซึ่งจะเป็นจุดที่เราจัดแสดงนิทรรศการหมุนเวียน
ค่ะอ่ะ
อ๋อสับเปลี่ยนกันไปให้
ค่ะ
ค่ะ
ข้อมูลในเรื่องต่างๆอ่ะอันแรกก่อนเลยนี่เขาเรียกว่าเหมือนสัญลักษณ์แลนด์มาร์คของที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของที่นี่
ทำ ทำไม อ่าทำไมต้องเป็น
หมีกับกระทิง
หมีกับกระทิงแล้วหมีต้องอย่างนี้ด้วยนะคะอ่า
จริงๆต้องบอกต้องบอกว่าหมีกับกระทิงเนี่ยจริงๆเป็นสัญลักษณ์ของตลาดหุ้นอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
แสดงถึงภาวะของตลาดหุ้นที่มีทั้ง
อืม
ค่ะ
ภาวะที่เป็นตลาดขาขึ้นนะคะ ภาวะกระทิงแล้วก็ภาวะหมีที่ซึ่งเป็นภาวะที่ตลาดหลักทรัพย์ซบเซาแต่ที่หมีทำสัญลักษณ์แบบนี้เนี่ยก็จะบอกว่าจะบอกกระทิงว่านายแน่มาก
ค่ะ
โอ้โห
อ๋อชื่นชมชื่นชมนะคะ
นะคะ ชื่นชม
ค่ะ
ซึ่งคนส่วนใหญ่ถ้ารู้เกี่ยวกับเรื่องตลาดหุ้นก็จะเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้อยู่แล้วนะคะแต่เราก็เพิ่มของความหมายในแง่ของท่าทาง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
เข้าไปด้วยแถมยังมีจุดถ่ายรูปได้ด้วยนะคะเนี่ยอ่า
่ ใช่ค่ะใครมาที่นี่ก็ต้องถ่ายรูป
ค่ะ
กับหมีกระทิงกลับไปนะคะ
อันนี้ก่อนนะคะอ่ะ
ค่ะ อย่างพอเราเข้ามาแล้วอะค่ะ
อืม
ก็จะต้องมีการแลกการ์ดก่อนหรือเปล่าคะที่จะ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าไปใช้บริการข้างใน
ใช่ การ์ดตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นตัว
ค่ะ
อาร์ เอฟ ไอ ดี นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะสามารถบันทึกข้อมูลส่วนตัวของเราได้เช่นอายุเพศ
ค่ะ อ่า
อื
แล้วก็การ์ดตัวนี้เราจะใช้ตลอดชุดนิทรรศการเ
ม
ค่ะ
พื่อที่จะไปเล่นเกมเพื่อจะไปทดลองวางแผนเกษียณ
อืม
ค่ะ
แล้วก็จะไปทดลองลงทุนนะคะทดลองจัดพอร์ตทดลองลงทุนเพราะ
ค่ะ
ทดลองทดลองได้จริงเลยค่ะอ๋อ
ฉะนั้นเนี่ย ทดลองได้จริงค่ะเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะได้แผนเกษียณของตัวเอง
อ๋อ ค่ะ
ที่เหมาะสมกับเราด้วยอืม
ใช่ จะได้พอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเองแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยก็จะได้ทดลองลงทุนในตลาดหุ้นจริงๆ เพื่อที่จะรู้ว่าถ้าเราลงทุนจริงๆเนี่ยผลตอบแทนเราจะบรรลุเป้าหมายแบบที่เราตั้งใจไหม
อุ้ยหรือเปล่าอ๋
ค่ะ
อืมค่ะ
อ อย่างนี้แสดงว่าถ้าเราได้เข้า museum ตัวนี้เราก็สามารถที่จะก่อนไปลงสนามจริงนะ
มาทดลองที่นี่ก่อน
มามาทดลองที่นี่ก่อนได้เอาละอยากรู้ละ
ค่ะ
นะ
อยากรู้ว่าจะลงทุนหุ้นแล้วจะเป็นยังไงอย่างนี้
ค่ะ
สามารถเลยไหม
ค่ะ
คุณเจี๊ยบพาชมนะคะโอเคค่ะไปค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
นี่คือ super save ครั้งสำคัญของ Kasper Schmeichel ที่ King Power น้ำหอมเครื่องสำอางถูกกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูไว้ถ้าไม่อยากเจ็บ
นี่คือ ห้า นาทีสุดท้ายก่อนขึ้นเครื่องของเจมี่ วาร์ดี้ ถ้าคุณไม่ได้เร็วแบบนี้เผื่อเวลาช็อปที่สนามบินเถอะครับ ถ้าไม่อยากคว้าน้ำเหลว
สนับสนุนโดย King Power เข้าใจนักเดินทาง โทร หนึ่งหกสามหนึ่ง
ก่อนที่จะเข้าสู่ museum เราต้องได้รับตัวนี้ขึ้นมาอ่านี่คือการที่บอกว่า
มีการ์ดตัวนี้ก่อนค่ะ การ์ดที่บอกว่าเป็น อาร์ เอฟ ไอ ดี การ์ด
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็จะเป็นเหมือนกับเป็นบัตรที่เดี๋ยวเราจะไปใช้ลงทะเบียน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อจะเข้าฐานฝึก
ซึ่งก็จะมีฮีโร่และคุณเจี๊ยบคอยช่วย <laughs> สำหรับการลงทุนในครั้งนี้
ค่ะ
นะ
คุณผู้ชมคะตอนแรกคุณเจี๊ยบบอกว่า museum ที่เนี่ยสนุกแล้วก็ interactive แล้วก็ใช้วิธีเทคนิคการนำเสนอโดยแบบมัลติมีเดีย
ค่ะ ค่ะ อืม
รับรองว่าเขาจะ เขาจะย่อยเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับการลงทุนเดี๋ยวคุณเจี๊ยบจะพาเราเข้าไปข้างในค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
นี่เรื่องจริงเลยนะ
เรื่อง
เรื่องจริง
ค่ะ
จริงตรงนี้มันเป็นเรื่องจริงของชีวิตเลยว่าไม่ว่าจะช่วงวัยไหนเราก็มีปัญหาทางการเงินเราก็มี
มากๆค่ะ อืม
Money Monster คอยคุกคามเราได้ตลอดนะคะ
อืมเริ่มกลัวแล้วอ่ะ Money Monster อ่ะ
อืม
งั้นเราต้องมากำจัดกันค่ะ
มันต้องมี
จัด
เออ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะคะ
แรกเลยอืม ค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ Investory Land นะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องมาลงทะเบียนก่อน
ค่ะ
scanning อ่ะ
โอ้โห แสดงว่ามีเยอะ
แทบ
ทั้งตัว
แทบทุกอนู
โอเคค่ะ
อ่าค่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยทีนี้เราจะเข้าสู่
ค่ะ
การฝึกแล้วค่ะ
อืมแค่อันแรกนะแค่ลงทะเบียนนะยังสนุกเลยอะคุณเจี๊ยบอันนี้เราเอาบัตรออกได้เลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
โอเคไปค่ะเราไปโซนต่อไปเป็นโซนอะไรคะ
จะเข้าสู่ Investory Land แล้วค่ะ
ค่ะเอาค่ะไปค่ะเข้ามาสู่อีกห้องหนึ่งแล
สู่ อีกห้องหนึ่งค่ะ ห้อง้นี้จะเป็นห้องที่
วนะคะ
ค่ะ
เรียกว่า World of Set นะคะ เมื่อสักครู่เราเห็นฮีโร่ในภาพยนตร์และ
อ่าใช่ค่ะ
ทีนี้เห็นไหมคะ
ค่ะ
เราจะมาเจอฮีโร่ตัวตัวจริง
ตัวจริงอ๋อ
เจอหุ่นฮีโร่ทั้งสี่นะคะ ที่อยู่ในภาพยนตร์และ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ชื่อว่า
ที่เห็นเรามีฮีโร่สี่ท่านป่ะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งฮีโร่สี่ท่านเนี่ยก็จะแทนกูรูในแต่ละเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
product นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะมาช่วยเราเอาชนะ Money Monster กันนะคะ
อืม
ค่ะ
อย่างคนแรกนะคะ
มีอะไรบ้างเอ่ยค่ะ
เราเรียกว่ากัปตันเอส
กับ
ก็คือ
ค่ะ
เอส
เป็นตัวแทนของหุ้นนะคะผู้ที่มีความรู้เรื่องหุ้น
อ๋อค่ะ
ก็จะเป็นหนึ่งในฮีโร่หลักของเรานะคะ
อืม
คนที่สองก็คือ Garden B นะคะ ก็
ค่ะ
ค่ะ
คือเป็นตัวแทนของเอ่อผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องของตราสารหนี้
อ
อ
นะคะ
ื
ืม
ส่วนท่านด้านหลังนะคะ
ม ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ Pro M นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นตัวแทนของคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องของกองทุนรวม
กองทุน
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายผู้หญิงคนเดียวนะคะ
รวม อืม
ก็คือ
ค่ะ
Lady D
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นตัวแทนของผู้ที่มีความรู้ความชำนาญเรื่องของอนุพันธ์
อืม
อนุพันธ์
ห้องนี้เนี่ยห้อง World of Set นอกจากจะมีเป็นที่เราได้เห็นฮีโร่ทั้งสี่แล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
เรายังมีไฮไลท์ก็คือด้านหลังที่เห็น
ค่ะ
นะคะที่เราเรียกว่า
ค่ะ
Set Ecosystem
ค่ะ
จุดนี้นะคะจะเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่เราบอกเล่าเรื่องราวกลไกของตลาดทุน
อืม อ
ว่ากลไกของตลาดทุนเนี่ยมีกลไกการทำงานยังไง
ืม ค่ะ
นะคะในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แล้วก็ในการที่จะทำให้คนเนี่ยมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นนะคะจากการใช้ตลาดทุนให้เป็นประโยชน์
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแบ่งดินแดนออกเป็นสามส่วน
ค่ะ สามส่วนค่ะ
อืม
นะคะ ตรงด้านซ้ายเนี่ยก็คือดินแดนสำหรับเรื่องของการระดมทุน
ค่ะ
ก็จะแสดงให้เห็นว่าจากกิจการขนาดเล็กเนี่ยถ้าเขา
ค่ะ
อืม
ต้องการขยายเป็นกิจการขนาดใหญ่เนี่ยเขาสามารถใช้ช่องทางของตลาดทุนในการระดมทุนได้นะคะ
อื ม
ซึ่งก็จะเติบโตไปเป็นกิจการขนาดใหญ่
ขนาดใหญ่ขึ้น
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ช่วยมีส่วนช่วยในการสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจให้กับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ประเทศ ส่วนดินแดนด้านขวาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เราจะเรียกว่าดินแดนแห่งการออมและการลงทุน
ค่ะ
ก็จะพูดถึงประชาชนทั่วไปมีการทำมาหาเลี้ยงชีพ
อืม อืม
นะคะ มีเงินออมเหลือ ก็นำเงินออมเนี่ยมาต่อยอดลงทุนในตลาดทุน
ค่ะ
ก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น
อื
มีความเป็นอยู่ที่ดี
ม
ซึ่งทั้งสองดินแดนเนี่ยถูกเชื่อมกันด้วยกลไกก็คือตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ตัวกลางต่างๆนะคะ
ค่ะ ตลาดหลักทรัพย์อ๋อเข้าใจค่ะ
ซึ่งถ้าเห็นเนี่ยเอกลักษณ์หนึ่งของภาพจิตรกรรมนี้เนี่ยก็คือถ้าเห็นจะเป็นตัวละครที่เป็นแขนอ่อน
ค่ะ
ลักษณะจะชดช้อยเหมือน
อ่า
อืม
เหมือน
เหมือน
จิตรกรรมไทยสมัยโบราณ
ของของไทยสวยว่า
ใช่ส่วนสุดท้ายนะคะของ
ค่ะ
ค่ะ
ห้องนี้ก็คือเรื่องของ Set Timeline นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นจุดที่บอกเล่าประวัติเรื่องราวต่างๆนะคะของ
ค่ะ
อืม
ตลาดทุนของตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
ค่ะ
ตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ
โอ้อ่ะอันนี้คืออะไรคะคุณเจ้าขา
ตรงนี้ก็คือเราจำลองการเคาะกระดานสมัยก่อน
อ๋อ
ค่ะ
เหรอคะเมื่อก่อนซื้อ
มานะคะว่า
ค่ะ
ขายกันแบบนี้เหรอคะ
สมัยก่อน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไหนลองหน่อยค่ะอืม
อย่างนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะมีรายละเอียดในนี้จะมีวิดีโอบอกว่าในแต่ละอันเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นอะไร อย่างตัวอย่างอันนั้นก็คือเสื้อโบรกเกอร์
เออ
โอ้โห
ของจริงโอ้
สมัยก่อนว่าเขาใส่กันแบบนี้นะคะ ก็จะมีชื่อย่อบริษัทมีอะไรเงี้ย
ของจริงเลย ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยดูราคาเนื่องจากว่า
โอ้โห
มันจะต้องใช้กล้องอะค่ะช่วยในการดูราคาเลยว่าอันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์จริงๆที่เขาใช้ใน
อ๋อ
ค่ะ
การส่งคำสั่งซื้อขายนะคะ
ค่ะ
ค่ะอ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นบอกว่าเวลาเขาเคาะกระดานเนี่ยเขาจะมีราคานะคะ ราคาปิด
ค่ะ
ราคาฟลอร์ราคา ceiling ตอนนี้เสนอซื้ออยู่เท่าไหร่เสนอขายอยู่เท่าไหร่
ค่ะเปิดอ๋อ อ๋อ ค่ะ
ถ้ามีการจะซื้อจะขายก็จะเกิดการ เขาถึงเรียกเคาะ
อ๋อ
อ๋อ
กระดาน
ค่ะ
เข้าใจละอ่ะโหอ่ะอันนี้คือสมัยก่อนซื้อขายกันแบบนี้แล้วนี่ก็เป็นเรื่องของไทม์ไลน์
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์ต่างๆ
ต่างๆไปเลย
ให้เห็นว่า
ค่ะ
จริงๆเรามีตั้งแต่ก่อนตลาดเปิด
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ว่าตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยจริงๆเรื่องของทุนเนี่ยเราคุยกันมาตั้งนานแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นในรูปแบบอื่น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จนมาถึงทุนสมัยใหม่ที่เป็นเรื่องของการระดมทุนผ่านตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อืม
ก็จะให้เห็นว่าเหตุการณ์ในประเทศ เหตุการณ์ต่างประเทศในช่วงนั้นเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับ
อืม
index ยังไงบ้าง
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเจอจุดที่สูงที่สุด Set Index เนี่ยเคยขึ้นไปสูงที่สุดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ดสาม จุด
โอ
โอ้โห
นะคะ ช่วงปี
้
สามเจ็ด
สามเจ็ด
ค่ะ
นี่ยังเป็นอ่ะฮะ
ตอนนั้นเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวเหรอคะ
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจ
อ๋อ
เฟื่องฟูมาก
ขึ้น อ๋อแต่มีวิกฤตการวิกฤตการเงินในเม็กซิโก
ใช่ค่ะ
ด้วยอ๋อเนี่ยค่ะมันจะทำให้เราเห็นเลยว่าในแต่ละปีเกิด
แต่ ใช่ ภาวะเศรษฐกิจก็จะมีผล
เหตุการณ์เกิดเป็นยังไง
ค่ะ
กับ Set Index เพราะฉะนั้นเราก็ถึงบอกว่า
อ๋อ
Set Index เนี่ยมันก็เป็นตัวสะท้อน
ค่ะ
ภาวะได้เหมือนกันนะคะ
นั่นหมายความว่าตอนนี้คือขึ้นสูงสุด
ขึ้นสูงสุด
ยังไม่มีมา
ยังไม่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 เคยขึ้นไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ไปถึงนี้เลยนะเออ
อีก ค่ะ
เออสนุกดีนะใช่ไหมคะ
เนี่ยเห็นไหมอย่างช่วงเจอวิกฤตการเงิน ก็จะเห็นว่า Index ก็จะร่วง
ร่วงลงมา
ค่ะ
ร่วงลงมา
โอ้โห
โอ้โห
แหมใจจะขาดนะ
นะคะหลายคนมาแล้วบอกอุ้ยลุงนี้ซื้อตั้งแต่ตอนนี้ป่านนี้
อืม ซื้อแต่ตอนนี้ <laughs> นั่งนั่งดูพอสอแล้วเสียดายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือ super save ครั้งสำคัญของ Casper Schmeichel ที่ King Power น้ำหอมเครื่องสำอางถูกกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูไว้ถ้าไม่อยากเจ็บ
นี่คือการฝึกความฟิตของชินจิ โอคาซากิที่ King Power ของเยอะจริง ๆ ทั้งแบรนด์เนมและเมคอัพกว่าพันแบรนด์ บัตรสมาชิกลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเพียบอยู่ใกล้แค่ปลายจมูก
ช็อกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเราต้องหาวิธีการที่ทำให้เรารอด
ช็อก อืม ค่ะ
โดยวิธีการง่ายๆคือเราต้องหาผลตอบแทน
ค่ะ
อ๋
ที่มันทำให้เรา
ค่ะ
อ
ได้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นแล้วก็
ค่ะ
อืม
สามารถทำให้เราบรรลุเป้าหมาย
อื
ค่ะ
ได้ถูกไหมคะแต่ทีนี้เราก็ต้องมารู้ว่าแล้วอะไรล่ะที่จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายได้ยกตัวอย่างอย่างอันนี้นะคะ
ม อืม ค่ะ ค่ะ
เขาเปรียบเทียบให้เห็นว่าทางเลือกการลงทุนที่มันต่างกันน่ะมันให้ผลตอบแทนที่ต่างกัน
อื
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างนี้เขาบอกว่าถ้าเราเก็บเงินเดือนละ
ม
หนึ่งพัน บาท
ค่ะ
คิดว่าต้องเก็บกี่ปีจะมีเงิน
อ
โอ้โหคูณไม่ถูก
ล้าน
ืม
เลย
ทีนี้เรามีสามทางเลือกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราเราเก็บด้วยเงินฝากนะคะ
ฝากแบงก์ปกตินี่แหละ
ค่ะ โอ
สี่สิ
้
สิบแปดปีห้าเดือน
บแปดปีห้าเดือนถึงจะมีเงินหนึ่ง
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
ล้าน
บาท
ค่ะ
นะคะด้วยอัตราดอกเบี้ย
หนึ่งพัน
สองเปอร์เซ็นต์
สองอ๋อ
อืม
ทีนี้ถ้าเป็นตราสารหนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จะเหลือ
โอ๊ยลดลงมาลด
อ๋อ
เหลือลดลงมาเหลือ
ลงมา
ลดมา
สามสิบเอ็ดปีเจ็ดเดือนเพราะว่าอัตราตราสารหนี้เนี่ยให้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่
อ๋อ
ห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ทีนี้มาดูทางเลือกสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
หุ้นหุ้นอ่า
ก็คือหุ้นหุ้น
โอ
อุ๊ยเออน่าสนใจ
้
จาก สามสิบเอ็ดจะเหลือ
อ่ะ
ยี่สิบสอง ปี สิบ เดือนเพราะว่าหุ้น
ค่ะ
ค่ะ
ให้อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ สิบจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์
ค่ะอ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าผลตอบแทนต่างกัน
ค่ะ
ทำให้เราบรรลุเป้าหมายทางการเงินที่แตกต่างกัน
ที่ต่างกันซึ่งซึ่งก็จะร่นระยะเวลาด้วยนะอ๋
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าการเล่นหุ้นเนี่ยมันก็มีความเสี่ยง
อ
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าโดยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าเราลงทุนในระยะยาวแล้วเรามีการความรู้ที่ดีพอเรามีการเลือกหลักทรัพย์ที่จะลงทุนที่เหมาะสมเนี่ยมันก็จะช่วยให้ผลตอบแทนเนี่ยมันดีได้เฉลี่ยได้
เออ ค่ะ อืม อืม คือเสี่ยงน้อยที่สุดแหละ
ใช่
ใช่
ใช่ไหมคะการลงทุนทั้งหมดมีความเสี่ยงต้องบอกแบบนี้นะ
ค่ะ ยังไงก็มีความเสี่ยง
ค่ะ
ยังไงก็มีความเสี่ยงแต่ถ้ามีทั้งข้อมูลมีที่ปรึกษา
ค่ะ
มีความรู้ติดตามข่าวสารตลอดเวลาก็จะสามารถทำให้ความเสี่ยงนั้น
อืม
ลด
น้อย
น้อย
ลง
น้อย
ลง
ได้
ลงอ่าอ่ะ
เพราะว่าจริงๆการไม่ลงทุนก็มีความเสี่ยง
อ่า
อ่า
เพราะว่าเราก็จะโดนเงินเฟ้อกัดกิน
ใช่ ถูกไหมคะช็อกแบบเมื่อกี้ค่ะช็อกแบบเมื่อกี้เลยค่ะอ่าไปค่ะต่อค่ะเออสนุกละแถมสนุกแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะอ่าต่อไปนี่เป็นอะไรคะคุณ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เจี๊ยบ
ทีนี้เราจะเจอฐานฝึกของฮีโร่ทั้งสี่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอย่างฐานแรกนี่ก็คือฐานของ Guardian B นะคะ
อ๋
ค่ะ
ในฐานฝึกเนี่ยเขาเราก็จะได้เรียนรู้หลากหลายวิธีอย่างบอร์ดบอร์ดตรงนี้เราก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยตราสารหนี้คืออะไรอ่ะผลตอบแทน
อ อืม
ค่ะ
เป็นยังไง วิธีการจะเลือกลงทุนมันมีอะไรบ้าง
อืม อืม
หรืออย่างอันนี้นะคะเขาก็จะพูดถึงเรื่องของเราจะมี hands on ให้เล่นว่า
ค่ะ
อันนี้ก็จะบอกเล่าถึงเรื่องของ credit rating
อ่า
ค่ะ
ว่า เครดิตที่แตกต่างกัน มันก็ให้ความเสี่ยงที่แตกต่างกันแล้วก็ให้ผลตอบแทนที่แตกต่างกันด้วย
อืม อ
นะคะ
ื
อืม
แล้วก็นอกจากตรงนี้เรามีเกมให้ทดลองเล่น
ม ค่ะ อ่าไหนมาดูสิคะ
ค่ะ
เพื่อรู้จักวิธีการลงทุนในตราสารหนี้มากขึ้นเกมนี้เราเรียกว่า
วาง
The Money Guard ภารกิจก็คือต้องเลือกโล่
โลนี่เหรอ
เพื่อจะปกป้องเงินต้น
อ่า
หนึ่งหมื่น บาท
อ๋
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เก็บดอกเบี้ยให้ครบ
อ อันนี้สูงอืม
โล่ก็จะแทน credit rating ของตราสารหนี้เพราะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยโล่ที่เอ่ออย่าง A Triple A เนี่ยก็คือป้องกันได้ดี
ค่ะ
แต่ดอกเบี้ยจะต่
อ๋อเข้า
อ
ำ
ใจ
ืม
คือความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนก็ต่ำ
ต่ำด้วยเข้าใจ
แต่ขณะที่โล่ C เนี่ย
ค่ะ
ดอกเบี้ยสูง แต่ความเสี่ยงก็สูง
ความเสี่ยงก็สูงด้วยอ่า
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ทดลองได้ว่าเราจะเลือกแบบไหน
ค่ะเขาเรียกอะไรคะกับดันเอส
กัปตัน S ค่ะ
อ่าก็จะให้ข้อมูล
อ่าอันนี้จะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่า
ค่ะ
เรา Stock Time Machine นะคะก็คือจะให้เห็นว่าการลงทุนยาวๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะช่วงไหนก็จะได้ผลตอบแทนที่ดี
อ๋อ
ที่เมื่อกี้คุณแจงถามว่า เอ้ยมันมีความเสี่ยง
อืม
แต่จะเห็นว่าเมื่อระยะเวลาการลงทุนมันยาวขึ้น มันก็ทำให้ค่าเฉลี่ยของผลตอบแทนเนี่ยดีได้
อื
นะคะ เพราะมันจะมีบางปีที่ขึ้นสูง
ม
บางปีอาจจะลง
ค่ะ
แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะดี
ค่ะ
อันนี้เราก็จะได้รู้ว่า
ค่ะ
พอร์ตที่เหมาะสม
สำหรับเราเป็นยังไงเมื่อกี้เขา
สำหรับเราเป็นยังไง
ค่ะ
ออกว่าอายุยังน้อยอ่ะคุณผู้ชมไปลงทุนในหุ้นซะความเสี่ยง่มากรับไม่ค่อยได้
นะอ่า นี นะคะ
ชอบชีวิตมั่นคง
ห้องนี้เราเรียกว่า Big Battle นะคะ
อืม
ค่ะ
ก็คือจากเมื่อสักครู่เราได้เห็นพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมกับเราแล้ว
Battle ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้ห้องนี้เนี่ยเราจะให้ทดลองบริหารจัดการนะคะ พอร์ตการลงทุนตามสัดส่วนนั้น
อ
นะคะ โดืยที่เราจะใช้ข้อมูลจริง
ม
ข้อมูลจริง
เรามีระยะเวลาใน
ค่ะ
อ๋อ
อดีตนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสามถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อืม ค่ะ
โดยเราจะให้เลือกลงทุน ห้า ปี
ห้าปีอ่ะ
เพื่อดูว่าผลตอบแทนที่ทำได้จริงๆ จากการตัดสินใจเลือก
ค่ะ
หุ้นของเราเองเนี่ย
อืม
มันได้ผลตอบแทนอย่างที่เราอยากได้ไหม
อันนี้เป็นในส่วนของ
นิทรรศการหมุนเวียนละค่ะ
อ่า
ค่ะอ่า
ซึ่งตอนนี้เราจัดแสดงเรื่องของ
ค่ะ
สี่สิบ ปีตลาดหลักทรัพย์นะคะ
ค่ะ
อืม
หุ้นส่วนชีวิต หุ้นส่วนเศรษฐกิจไทย
ค่ะ ค่ะ
เราจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้ไกลตัวคนอย่างที่คิดนะคะ
อืม
เพราะว่าบริษัทจดทะเบียนต่างๆที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ใกล้ชิดกับเรา
ค่ะ
ค่ะ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
นั่นแหละค่ะ เราก็ใช้สินค้าและบริการของเขาอยู่ตลอดนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยก็มีส่วนช่วยทำให้ธุรกิจพวกนี้ค่ะ สามารถดำเนินกิจการขยายกิจการได้ แล้วก็สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์
อืม
แล้วก็บริการที่ดีให้กับคนคนไทยทุกคน
ค่ะตั้งแต่มิวเซียมสร้างมาเนี่ย
ค่ะ
เราคาดหวังไหมว่าให้คนที่เข้าชมได้อะไรกลับไปจากที่นี่
อันดับแรกนะคะ เราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้แรงบันดาลใจ
อืม
นะคะ
ค่ะ
ที่จะกลับไปเนี่ยเริ่มต้นที่จะวางแผนการเงิน
ค่ะ
วางแผนเป้าหมายชีวิตของตัวเองแล้วก็
อืม
ใช้การลงทุนเนี่ยเป็นส่วนในการช่วยให้เขาบรรลุเป้าหมายชีวิต
ค่ะ
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยคือต้องกำจัดศัตรูทางการเงินออกไปจากตัวเองให้ได้นะคะแล้วก็
อืม
ค่ะ
บรรลุเป้าหมายทางการเงินมีความมั่นคงในชีวิต
ค่ะ เปิดปิดยังไงคะ
ที่นี่เราเปิดทุกวันนะคะยกเว้นวันจันทร์นะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วก็เก้าโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะก็น้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยเข้าฟรีแล้วก็ผู้
อื
ค่ะ
พิการด้วยนะคะ
มค่ะ
ค่ะอ่าแต่ว่าถ้าเป็นทั่วไป
ทั่วไปก็หนึ่งร้อยบาทแต่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะมาหนึ่งคนก็
ค่ะ
ค่ะ
ฟรีอีกหนึ่งคน
ค่ะ
สุดท้ายคุณเจี๊ยบขาฝากไว้หน่อย ฝากข้อคิดดีๆให้กับคุณผู้ชมในเรื่องของการลงทุนหน่อยค่ะ
ต้องบอกว่าการลงทุนนะคะแล้วก็การวางแผนการเงินเนี่ยเป็นทักษะชีวิตที่สำคัญมากๆสำหรับทุกคนนะคะการที่เรามีเรื่องความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการเงินการลงทุนที่ดีเนี่ยก็จะทำให้เรามีเป้าหมายชีวิตนะคะบรรลุเป้าหมายชีวิตได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็สามารถนอกจากที่จะดูแลตัวเองได้แล้วเนี่ยยังสามารถที่จะดูแลครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างได้ด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืมเอาละค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเจี๊ยบมากนะคะ ที่พาเราชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ และก็แนะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการลงทุน
ค่ะ
ขอบคุณมากค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าที่นี่เขาจำลองโลกของการลงทุนแบบเสมือนจริงนะคะด้วยรูปแบบของเกมแล้วก็มัลติมีเดียค่ะสำหรับใครนะคะที่คิดจะวางแผนทางด้านการเงินในระยะยาวนะคะก่อนเกษียณอายุก็มาที่นี่ได้ค่ะ Investory ค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนมาฝึกฝนมาทดลองเนาะ
ค่ะ
สนุกด้วยนะคะ แล้วก็ได้ความรู้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดสามารถนำไปปรับใช้จริงได้นะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะที่นี่เขาจะมีเซตฮีโร่อ่าคอ่ยช่วยขจัดศัตรูทางการเงินของเราค่ะใครสนใจมาที่นี่ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
เวลาเราหมดลงแล้วค่ะ เราสองคนและทีมงานขอลาไปก่อน พบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาเดิมกับคุยกันวันเสาร์วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นลมไหม
ได้ข่าวว่าช็อก
ฮะ
ช็อก
เป็นลม
ว้าย
ไม่
เออโอ้โหเอ้ยหลบ
ไม่หลบสิเก็บสิอย่าเก็บอย่าหลบอุ้ยอุ้ยลูก
ไม่หลบละ นี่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 ไง
อันนี้นอนไปเลยนอนไปเลยนอนไปเลยเก็บยาวๆโอ้ยคุณผู้ชมค่ะกล้องขอแอบกล้องไว้นิดนึงค่ะอุ้ยแต่ละอุ้ย
เออ ความจริงหรือความลวงคะ
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
อ่ะ
ละครมันคือโลกมายาอ่า
อ้าวโห
ไม่
ไม่ยอมบอกนะ
บอก